พิเศษคนไกลๆนะครับมาไกลๆด้วย หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉัน นั้นอยากให้เธอได้ฟัง ที่เฝ้าแต่โทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่อย ไม่ได้ยอมก็ใจชอบเธอไม่เบา แต่ใจฉันกลับไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา อยากโปรดเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร เย้ นะครับเพลงแรกครับใจสั่งมา ถ่ายกันสลอนเลยไปทำอะไรเนี่ยฮะ ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา อยากโปรดเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร เย่ และสุดท้ายที่ได้หัวใจ มันร้าวรอ อยากจะมองหน้าเธออีกสักที ก่อนจะลาเธอไป คนใจดำหน้าตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ แต่มีหนึ่งคำที่ยังค้างคาใจ คำ ลูกผู้ชายฉันชอบเธอ โอ้ย อย่าลืมส่งให้ด้วยนะถ่ายมาแล้วอ่ะ อะไรสั่งมานะครับ เห็นปะ อะไรมันใหญ่กว่าจ๊ะ ถ่ายอะไรกันอ่ะถ่ายนักร้องเหรอ ทำไมกล้องต่ำจังอ่ะ ถ่ายหำหรือเปล่า อย่าถ่ายนะ เอฟเฟกต์ใหม่จริงไว้วันนี้นะฮะโคตรเท่เลยเนี่ย รู้สึกวันอาทิตย์เขาได้ข่าวว่าขึ้นคนละเพลงเลยว่าฉัน จะไม่งงใช่ไหม
และแกเล่นคนเดียวเลยวันนี้ ซ้อมกับคอมเล่นคนเดียวแม่งเลย
คนเดียวเลยนะ
ไม่ได้ดังใจ
ครับวันนี้มี วิดีโอถ่ายด้วยนะฮะช่อง3นะอาจารย์อย่าลืมช่อง3ถ่ายไว้ด้วยนะช่วงนี้
แล้วช่องฉี่อ่ะ
โอ้โหไม่มีฮะโอ้โห อ่ะตามนั้นฮะอาจารย์ตวงครับจัดมาฮะ เป็นความสุขครับผมนะอยู่แค่นี้ก็ฟังกันเท่านี้เนาะ จิตเอ็นสถานจากบ้านมาหา6 ปี เรียนอะไร คนดี ถึงจบยากเย็นจริงหนอ มีคนไปเห็นแม่เนื้อเย็นแถวอบต.นั่งให้หนุ่มเคลียร์คลอนี่มันหลักสูตรได้นะ โทรไปกี่ครั้ง กี่โมงก็ยังติดเรียนฉันขยันมันเพียรซ้อมอย่างไม่ยอมเลิกรา ทุกความหวั่นไหว ล้อมเราใจมาเจอหน้า ภาพที่เห็นกับตา เหมือนมีดกรีดกลางหัวใจ มองเห็นเธอย่องกายกลางไฟหลากสีใจที่ขาดตรงนี้ คนเดิมของพี่ ไปไหน แก้วเหล้ามือขวายกมือซ้ายมารอยผู้ชายเธอไม่สอบวันใด ขอให้เกรดดีนะเรา แม่นักศึกษา พี่คงไม่กล้าไปทักสิ้นสุดกันความรัก พี่คงพักใจอีกยาว จะจำเอาไว้ว่าวิไลที่น้องไปเข้าพี่จะบอกใครเขา เข้าเรียนแล้ว จะหลายใจ มองเห็นเธอยกกายกลางไฟหลากสีใจจะขาดตรงนี้ คนเดิมของพี่ไปไหน แก้วเหล้ามือขวายกมือซ้ายมามองเอวผู้ชายเธอที่สองวันไหว ขอให้ ดีนะเรา แม่นักศึกษา พี่คงไม่กล้าไปทักสิ้นสุดกันความรัก พี่คงพักใจอีกอย่าง จะจำเอาไว้ว่าวิไลที่น้องไปเข้าพี่จะบอกใครเขา เข้าเรียนแล้วจะหลายใจ จะจำเอาไว้ว่าวิไลที่น้องไปเข้าสอนละสูตรดื่มเหล้า เข้าผับก็ควงผู้ชาย ขอบคุณครับพี่ละในใจนะฮะ อยากฟังเพลงเขียนขึ้นมาแล้วกันนะพี่นะ เดี๋ยวร้องให้วันนี้ อะไรนะ อ๋อช่างฝัน ผิดหวังมากด้วย อ่ะมีความสุขด้วยฮะ ฟังเพลงไปเรื่อยครับนอกจากผมแล้วยังมีสาวสวยนะครับ สาวสวยหุ่นดีนะครับน่ารัก ขาวอวบ บึ๋มโอ้มีหมดเลย อ่ะเดี๋ยวพี่แสนสักเพลงครับพิเศษเพลงนี้ด้วยแล้วกันนะฮะไม่ได้ร้องนาน พี่แสนนากานะครับเพลงนี้ เดี๋ยวถ่ายเก็บค่าลิขสิทธิ์ด้วยนะวันนี้ เลี้ยงเอ็ม100 ขวดด้วยนะ อ่ะสบายๆครับช่วงนี้ช้าๆก่อนนะครับ เจ้าไก่ลุย หัวใจ ไอ้นาอยากบอกนา นอ ลมพัดวอยวอย จากเป็นไงหัวใจมัน งา หนุ่มราศีมายังถูกคิดถึงโดยน้องไหมเรา ว่างๆส่งข่าวมาเยี่ยมเยือนหัวใจเดิมๆเป็นไงเอ่ย ทำงานอยู่โรงงานแถวแถววังนอก เศรษฐกิจถดถอย ค่าแรงยางพอกินอยู่ไหม เป็นห่วงนางเด้อยามได้กินข้าวเบาหนึ่งใหม่ ที่ดีที่ร้ายยังเป็นแรงใจ สาวไกลบ้าน คิดถึงแท้ๆฝากดูแลหัวใจดาเด้อ มีคนตาอื่นให้เจอให้บอกเขาว่าแกเป็นแฟนฉัน กลับมาเมื่อไร ที่บอกรักแก เมื่อคืนเมื่อวันคนที่คอยอยู่กับบ้านฝากหัวใจนางช่วยคิดถึงดา ยามที่เราห่างไร้ตา ยังโทรหาไม่เคยเว้นวัน ที่ให้คอยนานก็ยังคงมั่นในสัญญา